สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับอังอีกแล้วนะคะ แต่ว่าสถานที่อาจจะเปลี่ยนไปหน่อย วันนี้จะมารีวิว แม่ว่าดีลูกว่ายังไงนะคะ ก็จะเอาทริคของคุณแม่โมเมนะคะ ที่แนะนำเรื่องขั้นตอนการแต่งหน้าสำหรับคนใส่แมสนะคะ เนื่องจากว่าเราคิดว่าแมสอาจจะอยู่กับเรา น่าจะอีกสักระยะหนึ่งยาวๆ ค่ะมาที่ step แรกนะคะ ก็คือยังเป็น2ตัวเดิมอยู่นะคะ ให้มอยเจอไรเซอร์ตัวแรกที่เราลงไปซึมไปกับผิวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลงตัวที่2ตามมาค่ะ step ที่2นะคะ ที่คุณแม่โมเมของเราแนะนำมาก็คือการใช้แป้งฝุ่นค่ะเซตตัวมอยเจอไรเซอร์ที่เราลงไปตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับ ในคลิปคุณแม่ใช้ของ Laura Mercier นะคะ แต่ว่าเราไม่มีเป็นแป้งฝุ่นศรีจันทร์ตัว Gen 2 นะคะ ซึ่งก็มีคุณสมบัติที่สามารถใช้ช่วยคุมมันได้นะคะ เราก็ติดทนนานจะใช้คู่กับแปรงที่เป็นพุ่มหนาๆแบบนี้ นะคะ ของ Real Technique นี่พยายามเลียนแบบมากแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ เซตมอยเจอไรเซอร์บางๆ ใช้วิธีการปัดผ่าน หลังจากที่เราเซตมอยเจอไรเซอร์ของเราด้วยแป้งฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้ตัวสเปรย์ในการเซตนะ ตัวนี้เราได้แถมมานะคะ จากการซื้อของจาก Sephora ค่ะ จะเป็น Urban Decay All Nighter แล้วก็จะเป็น Long Lasting นะคะ เขย่า อ้าว ค่ะ step ต่อมานะคะ ก็อยู่ในส่วนของ primer นะคะ primer ที่ด้านเอาติดมาก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คุณสมบัติหลักๆเขาจะเรื่องแบบ อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องการคุมมันสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคราบไหม เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราเซตแป้งไปแล้ว เดี๋ยวเราลองดูว่าของเราเป็นคราบหรือเปล่า ก็ไม่มีนะ บริเวณที่จะมีปัญหาอีกบริเวณหนึ่งนอกจากบริเวณจมูกแล้วอะค่ะ ของเรามันจะเป็นบริเวณคาง เนื่องจากแมสมันจะกด2บริเวณก็คือตรงนี้กับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะ สเต็ปของรองพื้นนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เนื่องจากว่าหยิบตัวนี้มา <laughs> นะคะ ก็แต่สูตรนี้จะเป็นของ Sephora ที่เป็นสูตร Glow นะคะ แต่ว่าก็มีคำว่า long lasting อยู่ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ละมั้ง นะคะ แล้วก็เราจะใช้แปรงในการเกลี่ยรองพื้นนะคะ แปรงก็จะเป็นแปรงลงรองพื้นจาก Real Technique เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะทำไม่เหมือนคุณแม่โมเมนะคะ คือเราไม่มี Beauty Blender นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ตัวนี้แหละ จะใช้วิธีการ ตีรองพื้นก่อนนะคะ อันนี้เหมือน อันนี้ตามก็ ตรงบริเวณนี้เราก็จะไม่ค่อยเน้นหนักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเน้นบริเวณที่เป็นสิวหรือมีรอยที่ต้องการปกปิดมากกว่า เวลาเกลี่ยเราก็จะใช้วิธีการแท็บๆเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ว่าลากอย่างนี้นะ ก็จะยังคงเห็นรอยอยู่ไม่ได้ หนามากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้รองพื้นเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ขั้นตอนคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะเป็น Tarte Shape Tape ลงยังไงให้บาง <laughs> ใช้เฉพาะรอยใหญ่ๆแล้วกันนะคะ อันไหนที่ ค่อนข้างบางแล้วก็ เราจะลืมมันไป แต่เอาจริงคือรอยเยอะมากอะ <laughs> ตอนนี้รู้สึกแบบ งานผิวคือดีมากสวยมากนะคะ ไม่มีตรงไหนที่รู้สึกว่าเป็นคราบเลย เดี๋ยวเซตสเปรย์อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอคอนซีลเลอร์เซตตัวกับผิวก่อนแป๊บหนึ่ง งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงฉ่ำขนาดนี้นะคะ แต่ว่าถ้าลองดูในคลิปของคุณโมเมนะคะ ก็ผิวหน้าเขาจะ matte มาก ไม่ชัวร์ว่า รองพื้นมันจะมีผลขนาดนี้ไหมนะ The show must go on ไปต่อค่ะ ก็ถึงขั้นตอนเซตแป้งอะนะคะ เราก็คงต้องใช้ อุปกรณ์เดิมของเรา แต่รอบนี้แทนที่จะใช้วิธีการปัดผ่าน อาจจะต้องใช้วิธีการกดแปรงนะคะ ฝั่งนี้เซตแป้งแล้วนะคะฝั่งนี้ยังไม่ได้เซตแป้ง ปัดแก้มกันนะคะเราพกมาตัวเดียวก็คือตัวนี้ก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะเราไม่มี bronzer ไม่มีไฮไลท์ โอเคก็มาในส่วนของปากกันนะคะก็ของคุณแม่โมเมจะมี3ขั้นตอนคือ1ลิปบาล์มแล้วก็เม้มออก2ใช้ lip liner นะคะทาแล้วก็เม้มออก3ถึงจะขั้นตอนการทาลิปนะก็จะเลือกเป็นลิป matte นะคะส่วนตัวของเราพกมาชิ้นเดียวอีกตามเคยนะคะก็จะเป็น ลิปตัวเฮราค่ะ
จะบอกว่าตัวนี้คือสีสวยมาก เนื้อดีมาก แล้วก็ติดทนมาก แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือเวลาที่ กินขนมอะค่ะ มันจะหายไป แต่มันหายไปเฉพาะช่วงด้านในปาก แล้วมันจะกลายเป็นคนแลบลิ้นตลอดเวลา เคยเป็นไหมเออ ตัวนี้ข้อเสียอยู่ตรงนั้นค่ะ แต่ว่าถ้าอย่างอื่นแล้วคือ ดีมาก ชอบมาก แนะนำแล้วก็คิดว่าจะเก็บสีอื่นอีก ตอนนี้เราใช้สี 435 ค่ะ
ลิปของเฮล่าจะมีกลิ่นนะคะคล้ายๆกลิ่น citrus อ่ะ รอบแรกนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้สำหรับการทาลิป เดี๋ยวเม้มออกนิดนึงนะ เนื้อจะค่อนข้าง matte อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เซตแป้งตามคลิปของคุณโมเมนะคะ อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ย applicator ก็นิ่มมากแบบ ดีอะ เรียบร้อยแล้ว Finish look ของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้แต่งหน้ามาแล้วสักประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลย เพราะว่าตอนนี้กำลัง แกะแมสลองรองพื้นก็จะเห็นว่ามันก็เป็นคราบนะคะ แล้วก็บริเวณจมูก รองพื้นหายไปทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนตอนนี้อันนี้ลงใหม่ไปแล้ว ก็ในความรู้สึกนะคะวิธีการลงตามคุณแม่ก็ ช่วยได้นิดนึงนะคะ อาจจะขึ้นกับ วิธีการด้วยหรือ ชนิดของรองพื้นที่เราเลือกใช้ด้วย ภาพแมสของเรานะคะ ก็จะ หลุดบริเวณที่ตรงคางแล้วก็จมูกนะ แต่เอาจริงคือจะไม่ให้ติดแมสเลยก็คงเป็นไปไม่ได้เนอะก็แต่เท่าที่เห็นก็คือจะลดลงกว่าปกตินิดนึงอะนะคะ ก็ถือว่าวิธีนี้ work อยู่นะ วันนี้ลากันไปตรงนี้เลยดีกว่า บ๊ายบาย โอเค ตอนนี้ก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เช็คหน้าเป็นรอบสุดท้ายนะ ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มค่ะ แต่งหน้ามาแล้วประมาณ 10 ชั่วโมงค่ะ สูตรนี้หรือขั้นตอนเนี้ย ข้อดีแบบที่เห็นชัดเลยก็คือหน้าค่อนข้างที่จะเนียนมากๆ มากๆจนที่ไป ลองพื้นที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown นะคะ พี่ BA ก็ยังชมเลยว่าแบบ คือค่อนข้างที่จะเนียนแล้วก็สิวปกปิดได้ดีมาก แต่ว่าเหมือนที่ให้เช็คกันไปตอนแรก การติดทนหรือว่าการป้องกันไม่ให้เป็นคราบอะค่ะ อาจจะไม่ค่อยที่จะ 100% เท่าไหร่แต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าแมสคือแน่นมากรัดจนเป็นรอยแก้มอย่างเงี้ยเอ้ยเป็นรอยสายอะค่ะ บริเวณแก้มเอยหรือบริเวณ คางเอยแต่ดูอย่างเงี้ยค่อนข้างเป๊ะสวยยังสวย